สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ วันนี้เรามาพบมาเจอมาเจอกันอีกแล้วนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ กับสินค้าสุดพิเศษนะคะ คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เครื่องปั่นไฟ Honda นะคะ ระบบอินเวอร์เตอร์รุ่น EU ยี่สิบสอง ไอ บอกไว้เลยนะคะ ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่นิยมและขายดีที่สุดในตลาดค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นเครื่องปั่นไฟขนาด สองพันสองร้อย วัตต์ เหมาะเหมาะกับการไปปิกนิกนะคะ ไปตั้งแคมป์หรือว่าจะใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านก็ได้ใช้งานได้ง่ายสะดวกสบายมากๆนะคะ และรุ่นนี้นะคะยังเป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ สองจุดเก้า แรงม้าที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาทีนะคะ และรุ่นนี้นะคะยังสามารถใช้งานได้ถึง สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงกันเลยทีเดียว ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่ายี่ห้ออื่นทำไม่ได้แน่นอนค่ะ และระบบนี้นะคะการทำงานของตัวเครื่องนะคะ คือเงียบมากๆ ไม่มีเสียงรบกวนให้หนวกหูกันเลยค่ะคุณลูกค้าขาและต้องบอกก่อนนะคะว่ารุ่นนี้คือเป็นรุ่นที่หายากมากๆ ขนาดทางร้านนะคะ ต้องรอเกือบ สาม เดือนค่ะ กว่าจะได้รุ่นนี้มานะคะ และรุ่นนี้นะคะต้องบอกก่อนว่ามากับคู่มือนะคะ การันตีของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะคุณลูกค้าขาซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าทางร้านเนี่ยรอเกือบ สาม เดือนค่ะ แต่ว่าได้มาแค่ สิบ ตัวเท่านั้นนะคะ และจะมาปล่อยให้คุณลูกค้าเนี่ยด้วยราคาถูกแสนถูกค่ะ คือถูกกว่านี้บอกเลยว่าไม่มีอีกแล้วค่ะ คุณลูกค้าปกติเขาปล่อยกันอยู่ที่ราคาลูกค้าส่งนะคะ สี่หมื่นห้าพัน บาท แต่วันนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะทางร้านค่ะนำมาปล่อยให้นะคะ ด้วยอยู่ที่ราคา สามหมื่น นะคะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าทางเราเนี่ยมีแค่ สิบ ตัวเท่านั้นค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ คุณลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ inbox เข้ามาได้เลยค่ะ